วันนี้ปู่จะสอนทำน้ำมันมหาเสน่ห์ ใครอยากได้ก็หาอะไรมาจดเอา ของที่เอ็งต้องหา หนึ่ง ดอกรักซ้อน สอง ดอกทองมหาอุดม สาม รากว่านสาวหลง สี่ รากว่านดอกทอง ห้า ดอกว่านพญาไก่แดง หก เครือสาวหลง เจ็ด ดอกว่านเสน่หา เอาว่านทั้งหมดนี้ใส่ในขวดเล็กๆ ที่เอ็งคิดว่าจะพกพาไปไหนมาไหนได้ง่าย ใส่น้ำมันจันทน์แล้วปิดฝาว่าด้วยคาถามหาเสน่ห์ ตั้งนะโมสามจบ นึกถึงพระศรีรัตนตรัย แล้วว่าคาถาตามปู่ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา ท่องเก้าจบแล้วจงพกติดตัว ข้อห้ามระหว่างทำพิธี ห้ามทำคืนเดือนดับ ของเสน่ห์ต้องทำคืนเดือนเพ็ญเท่านั้น อย่าทำเล่นเป็นอันขาด เพราะของมันแรง ปู่เตือนแล้วนะ